สวัสดีครับผมอู๋ร้านไจแอ้นท์ ออโต้แม็กซ์ลำลูกกาคลอง 3นะครับวันนี้จะพามาอัปเดตสต็อกยางนะครับยางถอดป้ายแดงแล้วก็ล้อป้ายแดงนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูยางกันก่อนดีกว่านะครับตัวนี้เป็น Bridgestone Duravit R611 นะครับเป็นเบอร์ 21570 R16 นะครับ21570 R16 ชุดนี้ ปลายปี 22 นะครับสัปดาห์ 48 ปี 22 ใส่รถกระบะตัวเตี้ยรถตู้นะครับเป็นยางใหม่นะครับ ปลายปี 22 4 เส้นอยู่ที่ 9,500 บาทครับ 9,500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ ใส่รถกระบะตัวเตี้ยรถตู้ได้เลยนะครับ ต่อไปตัวนี้เป็น Bridgestone Duravit R660A นะครับ Bridgestone ชุดนี้เป็นเบอร์ 23565 R16 นะครับใส่รถตู้ตัวหน้ายาวนะครับเป็นเบอร์ตรงของรถตู้ตัวหน้ายาว หรือว่ารถกระบะตัวเตี้ยก็ใส่ได้นะครับใส่ได้ไม่ติดนะครับ23565 R16 นะครับน่าจะกว้างนิดนึงเกาะถนนดีกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น ตัว Made in Japan นะครับผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ นี่นะครับเป็นยางใหม่นะครับยางใหม่ ก็ไม่ต้องไปดูสภาพมันนะครับยางใหม่ก็คือยางใหม่ ตัวนี้นะครับมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ4เส้นอยู่ที่ 11,500 บาทครับ 11,500 บาทต่างจังหวัดจะส่งฟรีนะครับมาที่ร้านมีบริการใส่ถั่วให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็น Dunlop 205 R16 นะครับ Dunlop 205 R16 AT 20นะครับ สัปดาห์ 32 ปี 23 นะครับ สภาพสวยๆนะครับตุ่มยังอยู่ชัดๆนะครับถอดจากที่โชว์รูม 4เส้นยังมีอยู่นะครับ ชุดนี้นะครับ Dunlop 205 R16 นะครับใส่เป็นเบอร์ตรงของนาวาร่าตัวเตี้ยนะครับหรือว่าใส่กับรถกระบะตัวเตี้ยได้ทุกรุ่นเลยนะครับที่เป็นขอบ 16 4เส้นอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทต่างจังหวัดจะส่งให้ฟรีนะครับผม ต่อไปตัวนี้เป็นยางใหม่ Dunlop นะครับยางใหม่ Dunlop มีโปรโมชั่นนะครับเป็นเบอร์ 26570 R16 นะครับ26570 R16 สัปดาห์ 29 ปี 23 นะครับ เป็นรุ่น Dunlop PT3 นะครับ Dunlop PT3 นี่นะครับ PT3 ครับเป็นยางใหม่นะครับ สภาพก็คือยางใหม่นะครับไม่ต้องไปดูมันนะครับ ตัวนี้ก็4เส้นมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ 11,500 บาทนะครับ 11,500 บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ 11,500 บาท Dunlop 26570 R16 นะครับ PT3 ต่อไปเป็น ตัวนี้เป็นยางถอดป้ายแดงนะครับ Bridgestone Dueler HT 684นะครับตัวนี้เป็นเบอร์ 26570 R16 นะครับใส่รถกระบะตัวสูงที่เป็นขอบ 16 นะครับ26570 R16 สัปดาห์ 11 ปี 23 นะครับสภาพถอดจากที่โชว์รูมใหม่ๆนะครับ สีเส้นตุ่มหน้ายางยังอยู่นะครับสภาพสวยๆ ชุดนี้นะครับ Bridgestone Dueler HT 684เบอร์265 70 R16 นะครับ ปี 23 4เส้นอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาท ร้านยังว่าจะส่งฟรีนะครับมาที่ร้านมีบริการไทยถ่วงให้เรียบร้อยนะครับผม ต่อไปเป็น Bridgestone Dueler HT 684นะครับตัวนี้ เป็นเบอร์ 26565 R17 นะครับ26565 R17 สัปดาห์32ปี23ครับสัปดาห์32ปี23ชุดนี้ใหม่ๆนะครับสวยๆสีเส้นตุ่มยังอยู่นะครับ ค่อนข้างจะมืดนิดนึงนะครับ แต่ใหม่แน่นอนครับตัวนี้ Bridgestone 265 65 R17 นะครับ4เส้นอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาท ต่อไป 265 60 R18 นะครับ Bridgestone Dueler HT 684ใส่รถตัวสูงครับ18นะครับ สัปดาห์37ปี23นะครับ สภาพใหม่ๆสวยๆนะครับ นี่มันค่อนข้างจะมืดนะครับสีเส้นหน้ายางยังอยู่นะครับตุ่มยังอยู่ เอาที่โชว์รูม จะมืดๆนิดนึงนะครับ ชุดนี้นะครับ Bridgestone 265 60 R18 Dueler HT 684 4เส้นอยู่ที่ 20,000 บาทครับปี23 4เส้น 20,000 บาท ต่อไป เป็น 255 70 R17 นะครับ Bridgestone 255 70 R17 ชุดนี้สัปดาห์36ปี23นะครับ สภาพสวยๆนะครับสีเส้นชัดๆ สภาพใหม่ๆนะครับ ชุดนี้นะครับ Bridgestone 255 70 R17 นะครับ255 70 R17 ใส่รถกระบะตัวสูงขอบ17นะครับหรือว่า Fortuner Mu X ก็ใส่ได้นะครับ Pajero ก็ใส่ได้แล้วก็ตัวนี้อยู่ที่ 14,500 บาทครับ 14,500 บาทต่างจังหวัดจะส่งฟรี นะครับผม มาที่ร้านก็มีบริการใส่ถ่วงให้นะครับต่อไปเป็นยางเก๋งอีโคคาร์นะครับขอบ14ดูชุดนี้ได้ครับ165 65 14นะครับ165 65 14 Bridgestone Ecopia EP 150นะครับใส่รถเก๋งอีโคคาร์ขอบ14นะครับสัปดาห์41ปี23นะครับ สภาพใหม่ๆนะครับ สีเส้นตุ่มยังอยู่ชัดๆนะครับ ชุดนี้นะครับ165 65 R14 นะครับ4เส้นอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาท พร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูล้อป้ายแดงกันบ้างนะครับ ตัวนี้จะมีเป็นปาเจโร่นะครับปาเจโร่ตัวนี้ถอดป้ายแดงใหม่ๆนะครับ ปี 23 นะครับ ชุดนี้นะครับอยู่ที่ 27,500 บาทนะครับ 27,500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ ตัวนี้เป็น Xpander นะครับ Xpander ติดยาง Bridgestone 20555 R17 นะครับ ปี 23 นะครับ สัปดาห์ 29 ปี 23 Xpander Cross ตัวนี้แม็กพร้อมยางอยู่ที่ 17,500 บาทนะครับ 17,500 บาท ต่อไปเป็น Isuzu นะครับ Isuzu ตัวนี้ขอบ 18 ถอดป้ายแดง ตัวนี้อยู่ที่ 26,500 บาทนะครับ 26,500 บาท ตัวนี้ก็จะเป็นปาเจโร่นะครับปาเจโร่แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น Ford Everest นะครับ สนใจตัวไหนโทรมาสอบถามได้นะครับ 084 692 3892 ร้านไจแอ้นท์ ออโต้แม็กซ์ลำลูกกาคลอง 3นะครับปาเจโร่อีลีสีดำก็มีนะครับ ติดยางโตโยปี 23 ครับ ชุดนี้ 26,500 บาทครับ 26,500 บาท สีดำติดยางโตโยปี 23 นะครับผม สนใจก็โทรมาสอบถามเลยครับ 084 692 3892 นะครับ ร้านไจแอ้นท์ ออโต้แม็กซ์ลำลูกกาคลอง 3 ครับ ล้อยางป้ายแดงนะครับ แม็กใหม่ยางใหม่ก็มีนะครับ แต่วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ